เชิญเชิญทำไมไปไปโต๊ะเลยไปไป
เม็ดนะซึ่งถือว่าเป็นยาบ้าที่ มีจำนวนมาก
เลียงยาเสพติดมีการ คัดเอาในแต่ละส่วนผู้ลำเลียงผู้ขนส่งหรือผู้เข้ามาติดต่ออะไรต่างๆก็ทำให้ตำรวจใช้การทำงานนี่ยากขึ้นนะแต่เนื่องจากว่าเราได้ฐานข่าวที่ดีนะครับก็เป็นไปตามนโยบายทางคอมพิวเตอร์นะครับเรื่องของใบหน้านักค้าต่างๆนะครับแล้วก็ลงไปในข้อมูลหมดแล้วนะครับเวลาเราตรวจตรวจสอบบัตรประชาชนสามารถเช็คหมายจับนะทะเบียนรถได้
สอบได้นะครับซึ่งก็เป็นรูปแบบในการขนเขาก็คิดใหม่ที่พยายามเลี่ยงการถูกจับ ได้ได้ได้รับข่าวนะครับจาก ผู้ ผู้เกี่ยวข้องนะครับทำให้ทราบว่า มีคนแปลกหน้า มาเช่าบ้านพักอาศัยอยู่ในพื้นที่ แปลกๆนะครับเพราะว่ามาขอเช่าบ้าน แค่สองเดือน บอกว่าจะมาเปิดร้านซ่อมนะครับ ซึ่ง ทำให้ ผู้ให้เช่ารู้สึกว่าผิดปกตินะครับแล้วก็ ก็ผิดปกติจริงนะครับปรากฏว่ามีการนำนำรถยนต์นะครับมาจอดไว้นะครับ แล้วก็ ทาง ผู้เช่าก็ได้แจ้งเจ้าหน้าที่นะครับมาตรวจสอบนะครับ ก็เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบปรากฏว่าพบ ยาบ้านะครับบรรจุ ห่อสีดำนะครับซึ่งเก็บไว้ในในรถยนต์นะครับรวม ห้าล้านเม็ดนะซึ่งถือว่าเป็นยาบ้าที่ มีจำนวนมากนะครับที่จับได้ในจังหวัดสกลนคร มูลค่าในพื้นที่นี่ประมาณหนึ่งร้อยสิบล้านนะครับ ที่คิดเม็ดละสามสิบบาทนะครับเม็ดห้าสิบบาทก็ก็คูณไปนะครับน่าจะสองสามร้อยล้านนะครับซึ่งการจับกลุ่มครั้งนี้นะครับช่วย ลดนะครับการกระจายแพร่หลายยาเสพติดในพื้น
กล้องไหนก่อนครับ
เดี๋ยวก็กล้องนี้ก่อนนะครับหนึ่งสองสาม นี่นะครับหนึ่งสอง
ยาเสพติดไปทำลาย กลุ่มเสี่ยงได้เป็นจำนวนมากครับก็ขอชื่นชมนะครับทีม ทีมตำรวจนะครับที่ได้ ยึดยาบ้าในครั้งนี้ซึ่งเราก็มีข้อมูลในในหลาย อย่างที่จะขยายผลนะครับไม่ว่าจะเป็นคนมาเช่านะครับหรือรถยนต์เจ้าของรถยนต์นะครับแล้วก็ พยานอื่นๆนะครับซึ่งก็ทางตำรวจก็จะได้ขยายผลต่อไปนะครับ เดี๋ยวให้ทาง ท่าน ผู้กำกับการตำรวจสอบสวนภาคสี่ได้ขยายผลไปเพิ่มเติมนะครับและมีใครมีคำถามก็คำถามรวมทั้งผู้การตำรวจภูธร
อนุญาตถ่ายภาพครับ นะครับ